ลูกรักของพ่อทุกคน ตอนนี้ไปก็มาดูอดีตกัน สถานที่เรานั่งบริเวณที่เราผ่านมา ก่อนที่เราจะมาถึงไทรงาม เราก็แวะแวะที่ปราสาทพิมายก่อน นั่นเรียกว่าปราสาทหินพิมาย ความจริงในที่นี้ปราสาทนี้เขาสร้างด้วยหินแข็งแรงโลกรัก เอามาเทียบกับร่างกายของเราและหินมันแข็งแรงมาก ร่างกายเราอ่อนปวกเปียก เหลวเลอะ ไม่เหมือนกับหิน เขาสร้างโดยวิจิตรการตามีจิตรกรรมต่างๆน่ารัก คนโบราณนี่รู้สึกว่าฉลาดและมีความสามารถสูง ตามหนังสือประวัติเขาบอกว่า เจ้าขอม ที่ลงท้ายว่าวรมันถึงสามมันวรมันวรมันวรมันก็เรียกว่าสามมันก็แล้วกัน จะสร้างกันถึงสามวาระ เป็นที่สำหรับสักการะบูชาเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ สมัยโน้นโลกรักพระราชฐานของพระราชาก็ทำในบ้านไม้ เรายังจะเห็นได้ว่าที่จังหวัดพิษณุโลก พระราชฐานของพระนารายณ์มหาราชที่เคยเป็นประทับเป็นบ้านไม้หลังใหญ่จัดเป็นห้องหลายห้อง พ่อเคยขึ้นไปแล้วก็นึกถึงความหลัง นึกถึงความหลังว่าถ้าพระนารายณ์ท่านทรงอยู่ท่านจะประทับตรงไหนบ้างที่นี่ห้องอะไร นี่ห้องทำอะไรพ่อก็ได้เดาๆไปเท่านั้น มันจะถูกจะต้องหรือไม่ก็ไม่ทราบเดาไปเดามาคิดว่าพระนารายณ์นี่คงจะชอบบูชาพระ นั่งบูชาพระนั่งสวดมนต์นั่งเจริญพระกรรมฐานแผ่เมตตาจิต เพราะว่าน้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่ เป็นน้ำพระทัยของบุคคลผู้มุ่งความดีกับปวงชนชาวประชาชาวประสบนิกรของพระองค์ เอาละเดี๋ยวก็เลี้ยวไปหาพระนารายณ์อีกร้อยวันมันก็ไม่จบ เป็นนั้นว่ามองดูปราสาทลูกรักคิดมั้งหรือเปล่า ว่าปราสาทเนี่ยเมื่ออดีตแข็งแรงสวยสดงดงามมีกำแพงล้อมรอบ แต่ถ้าว่าเวลานี้ปราสาทมันพังอยู่แล้วที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกเป็นอนิจจัง มองดูปราสาทแล้วก็หันเข้ามามองดูตัวโลกเอง และมองดูพ่อก็ได้ พ่อเกิดมาพ่อไม่แก่เท่านี้หรอกลูก พ่อเป็นเด็ก ต่อมาพ่อก็เป็นหนุ่ม ต่อมาก็เป็นวัยกลางคนเวลานี้ เป็นวัยกลิ้งคนแล้ว ไม่ใช่วัยกลิ้งคนอื่นกลิ้งตัวเองมันจะเดินไม่ไหวแข้งขาจะไปไม่ไหวอยู่แล้วจะกลิ้งอยู่แล้ว แล้วต่อไปไม่ช้าก็เป็นวัยผี ลูกรักทุกคนก็มีสภาพอย่างนั้น ตอนนี้เอาจิตนึกวาดภาพ ว่าชีวิตที่ผ่านมามีกี่อัตภาพที่เกิดในโลกมนุษย์ เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิด จิตวาดภาพนึกถึงความหลังตั้งจิตคิดว่า อัตภาพที่ผ่านมาแล้วเท่าไหร่จงปรากฏกระสายใจของข้าพเจ้าเวลานี้ ภาพของทุกคนก็จะปรากฏ ดูทีว่าเราทิ้งร่างกายมาแล้วเท่าไหร่ แล้วทำไมเราจะมัวสนใจกับร่างกายนี้จนเกินไป มีบางคนก็ยังสนใจกับร่างกายของคนอื่นแต่เรื่องปุพเพสันนิวาสพ่อไม่เถียง ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องแต่งงานก็คิดว่าแต่งชาตินี้ชาติเดียว ก็ดีเหมือนกันเข้าไปผจญกับความทุกข์ให้มันจริงๆจะรู้ว่าไอ้ทุกข์แห่งการครองคู่อยู่ครองกัน มันทุกข์ขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าเป็นปุพเพสันนิวาสแล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันเห็นใจ ถือว่าเข้าโรงเรียน โรงงานฝึกก็แล้วกัน สำหรับปราสาทหินพิมายที่ตรงนั้นแล้วก็ที่ตรงตรงนั้นบริเวณที่เรานั่งอยู่นี่ รอบๆบริเวณนี้ ไม่ใช่จะมีเมืองมีพระราชาแต่พวกวรมันเท่านั้น พวกวรเราก็เคยเป็นพระราชาอยู่ ใช้นามสมัยนั้นใช้นามว่าพรหมทัตหมด เหมือนกับขอมก็ลงท้ายว่าวรมันหมด ฝ่ายพวกไทยก็ขึ้นต้นด้วยพรหมทัตเอ้ลงท้ายด้วยพรหมทัต พวกละวะหรือไทยก็เป็นคนพวกเดียวกัน ทีนี้จะขอกล่าวพรหมทัตที่ลึกเข้าไปอีก ลึกเข้าไปจากพรหมทัตของไทยก็คือเป็นพรหมทัตในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราเสวยพระชาติเป็นปาจิตตกุมาร เล่าเรื่องกันสักนิดดีไหม ย้อนหลัง ไม่ต้องพูดอะไรมากผ่านคุณหญิงโมมาก็นึกสภาพบอกเวลานั้นคุณหญิงโมท่านทำอะไรบ้าง ท่านเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่เมื่อเวลาข้าศึกเข้ามาถึงที่ แม้แต่นารีก็มีพิษ เหมือนกับลูกพญานาคแม้จะเป็นนาคตัวเมียก็มีพิษ ถ้าช้างจะเป็นช้างพังคือช้างตัวเมียก็มีกำลังกล้า ฉะนั้นคนหญิงโมซึ่งเป็นสาวชายไทยใจกล้าประกอบไปด้วยปัญญา ยอมเสียสละกายนิดหนึ่งเพื่อส่งชาติยอมเพื่อรักษาชาติให้คงอยู่ และเวลานี้ความดีของท่านยังปรากฏเขายังหล่ออนุสาวรีย์ไว้ แต่ว่าร่างกายของท่านหญิงโมไปทางไหน หมด เวลานี้เราเหลือแต่ภาพ นี่ความโหยหนแห่งใจมันจะเกิดขึ้น ถ้าได้จะคิดเมามันในกามโลกี ก็จงคิดว่า ท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านมีศักดิ์ศรีใหญ่ มีอำนาจวาสนาบารมีมีกำลังกายกำลังใจดีเวลานี้ท่านอยู่เปล่าท่านตาย เมื่อท่านตายแล้วเราจะอยู่ไหมล่ะ อยู่ชั่วฟ้าดินสลายไหม หวนนึกถึงอัตภาพของร่างกายที่ผ่านมาแล้วเท่าไหร่ เป็นคนเท่าไรเป็นสัตว์เท่าไรเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาเป็นพรหมเท่าไหร่ นั่นมันขังอยู่ไม่ได้ทำไมจึงมันหลงเหลาหลง ไหลใฝ่ฝันเมามันเพื่อจะทรงอยู่ของชีวิตหาสภาความทรงอยู่ของชีวิตต่อไป มันไม่มีหรอกลูก อย่าแสวงหาไม่เกินพอดีเลย ต่อท้ายไปก็ขอย้อนต้นนิดเมื่อสมัยนั้นพระพุทธเจ้า ก็เราเป็นหน่อพระบรมพงโพธิสัตว์มีนามว่าปาจิตตกุมารเป็นลูกของพระราชา เมืองอะไรพ่อจำไม่ได้อยู่ในแถบจังหวัดอุบลราชธานี เมืองแถวนี้พระราชาทรงพระนามลงท้ายว่าพรหมทัต และก็บังเอิญท่านผู้นี้ปาจิตตุกุมาร พอพอที่จะครองราชสมบัติได้พระราชบิดาต้องการให้หาหญิงที่พอใจ ท่านไปหาใครท่านก็ไม่รักสักคน ว่าหน้ามนคุณสตรีทั้งหลายดีแสนดีแต่ก็ไม่เป็นถ้วยที่ถูกใจ พระราชบิดาก็หนักใจจึงเรียกโหรมาโหรมาพยากรณ์ โหรนี่ก็โหรจริงๆแถมห้อยแถมแขวนด้วยเปล่าก็ไม่ทราบ แกลงเช่นลง หยิบอะไรกระดานเช่นนวลมันลงเลขฉับฉับฉับก็ให้ พอลงเสร็จก็พยากรณ์บอก พระสตรีใดในโลกนี้ที่เป็นคู่ครองของปาจิตตุกุมารน่ะไม่มีอ่ะ แต่ว่าคู่ครองเกิดแล้วเวลานี้เกิดแล้ว แต่ยังไม่คลอดโอ้โห เนื้อชี้ทางว่าเกิดอยู่ในทิศนี้นะชี้ตรงมาทิศนี้ เวลานี้ยังอยู่ในครรภ์มารดา แต่คนอื่นจะมองไม่เห็นแต่ปาจิตตุกุมารไปจะมองเห็นมารดาเป็นชาวนา เห็นไหมล่ะ แต่ว่าเวลาที่มันมารดาเดินไปแล้วก็ปาจิตตุกุมารจะเห็นพระเศวตฉัตรกั้นข้างบนนั่นแหละ หน้ามนคือโฉมตูคู่ครองของปาจิตตุกุมารอยู่ในท้องของหญิงคนนั้นโอ้โห อายุยี่สิบปีคอยนายอดนารีที่อยู่ในท้อง มาแต่งงานกันอายุสิบหกก็สามสิบหกปีไม่แก่มาก เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ผู้ชายอายุเจ็ดสิบแต่งงานกับผู้หญิงอายุสิบเจ็ดยังได้ยังไหว แต่น่ากลัวไม่เป็นเรื่อง ถ้าเมาแบบนั้นไม่เป็นเรื่องพังแน่ เป็นว่าในที่สุดปาจิตกุมารก็มาสังเกตการเห็นเป็นตามความเป็นจริงตามโหรทำนายทุกอย่าง จึงเป็นลูกจ้างคือเป็นคนช่วยงานบ้านนั้น แล้วก็ปลอมตัวมาแล้วก็ให้พระราชบิดาก็ส่งเงินลับๆมาช่วยแต่คนนั้นจนกระทั่งมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ต่อมาจนกระทั่งนารีรัตน์คนนั้นคลอดออกมาแล้วก็ประคบประหงมพยายามเลี้ยง กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเมื่อยอดนารีได้อายุที่หกปีก็แต่งงานกัน นี่ขอเล่าลัดลัดตนารีคนนี้นั้นปรากฏว่าเกิดขึ้นมาแล้วสวยจริงๆเฮ้สวยเท่าโบคลี่ได้ไหมจ๊ะ ไอ้โบคลี่กันยังนั่งอยู่นะ โบคลี่บอกว่าสวยกว่ารูปร่างคนละแบบ เพราะว่านารีรัตน์คนนั้นรูปร่างคล้ายๆสวดทรงเดียวกับแม่สี ใช่ไหมแม่สีก็มานะ นี่ที่เรานั่งกันอยู่นี่เต็มไปหมดนะ ใช้อำนาจทิพยโคยานที่ลูกรัก ใช้ให้มันคล่องพอพูดถึงใครจับอจิตจับทันที แล้วก็ถ้าสงสัยก็เม็กก็จดไว้ก็ได้ ว่าใครแต่งตัวเสียอะไรจดย่อๆแล้วก็มาจอยกัน ถ้าไม่มั่นใจพ่อจะตัดสินให้ เราไปที่ไหนใช้อารมณ์จิตที่นั่น ในเวลานี้ปาจิตตกุมารก็ยอดเยาวมารคนดี เวลานี้กระดูกก็ไม่เหลือ แล้วจากนั้นก็เกิดเกิดแต่ตายมาอีกหลายชาติ จนทั้งมาบรรลุเป็นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เห็นไหมลูกรัก ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าในร่างกายก็พังอีกแล้วในนิพพาน เวลานี้เรามีพระบรมสารีริกธาตุ เป็นขวัญใจของชาวพุทธทั้งหลายที่บูชากัน แต่ว่าพระวรากายขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็สูญสลายไปแล้ว เห็นไหมว่าโลกหาที่สุดหาจุดจบไม่ได้ จำไว้นะลูกนะ พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าการเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ การที่จะตายเข้ามาเป็นทุกข์ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นกฎธรรมดา ที่เราอยากจะโง่ไปแบกเอาราคะเข้ามาแบกเอาโลภะเข้ามาแบกเอาโทสะเข้ามาแบกเอาโมหะเข้ามา ถ้าเราทำใจเฉยๆไม่สนใจกับราคะความรัก เห็นคนก็จะดูแต่หนัง พังหนังเข้าไปถึงเนื้อ พังเนื้อเข้าไปถึงกระดูก พังกระดูกเข้าไปถึงตับไตไส้ปอด ดูสภาวะความจริงการเคลื่อนไปของร่างกายเพียงเท่านี้ใจแล้วก็ไม่ติด อารมณ์จิตมันก็ปลอดจากราคะแห่งความกำหนัดยินดี แต่ความโลภเข้ามาทีก็ดูว่าคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์ใหญ่เนี่ยเขาตายแล้วเขาแบกอะไรไปบ้าง ดีไม่ดีความโลภกดตัวให้จมลงไปสู่นรกเยอะแยะไปอย่างพระเทวทัตเป็นต้น และอารมณ์แห่งโทสะ ก็ดูตัวอย่างเทวทัตก็เหมือนกันเมื่อความปรารถนาไม่สมหวังก็เกิดความโกรธในพระพุทธเจ้า จะฆ่าพระพุทธเจ้าเพื่อยึดอำนาจ ก็ ประเพณีแห่งความเป็นพระเขาตัดกิเลส พระเทวทัตไปสั่งสมกิเลสก็เลยลงอเวจีไป ยังไม่จบ พระเทวทัตแสดงละครยังไม่จบแต่พระพุทธเจ้าแสดงจบแล้ว พวกเราก็ขอตั้งสัตยาธิฐานถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้วลูกยกมือไหว้ น้อมใจนมัสการ คิดว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทุกคนบรรลุธรรมนั้นในชาตินี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ แล้วก็จงอย่าขออย่างเดียวนะลูกขอแล้วท่านให้ ให้แล้วเราก็ต้องจัดทำปฏิบัติ ราคะจะกำจัดด้วยอำนาจกามฉันทะกับกายคตานุสติ โลภะกำจัดด้วยความเห็นใจซึ่งกันและกันและก็มีทานการให้ เป็นในสังหวัตถุ โทสะ เราจะกำจัดได้ด้วยอำนาจเมตตาบารมี โมหะตัวนี้ก็ใช้ปัญญาดูของจริงที่เราผ่านที่พ่อพูดมา ว่าแต่ละคนแต่ละคนเกิดกันมาไม่จบไม่จบ เราจะไปเกาะไอ้จุดที่ไม่จบนี่เพื่อประโยชน์อะไร รักษากำลังใจไว้ในขอบเขตให้จิตมันสงัดคล้ายๆกับเราอยู่ในห้องคนเดียว และคอยระวังห้องอย่างที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตรัส ถ้าอารมณ์จิตของเราสงัดแนบนิ่งอยู่ในกำลังของศีลก็ดีของสมาธิก็ดีของวิปัสสนาญาณก็ดี กิเลสทั้งหลายเหล่านี้มันไม่กล้าเข้า เพราะว่าเรามีสติสัมปชัญญะคอยมองหน้ามันอยู่เสมอ มันกลัวตาใจ ไม่ได้กลัวตาเนื้อมันกลัวตาใจถ้าตาเนื้อเนี่ยมันวิ่งเข้าใส่ถ้าจาตาใจมันกลัว พ่อจะพยายามสอนให้ลูกรู้จักวิธีใช้ตาใจ นั่นเป็นว่าปาจิตตกุมารรายนั้น ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาใหม่ตั้งหลายครั้ง เวลานี้ร่างกายก็พังพระองค์ปณิพาน ไปดูพวกวรมันทั้งหลาย ที่มีอำนาจศักดิ์ศรีใหญ่ในเวลานั้นเวลานี้ร่างกายเขาอยู่ที่ไหน ซากศพเขาทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นอันว่าโฉมตรูเวลานั้นมีอำนาจราชศักดิ์ ปกครองที่นั่นยึดเมืองที่นี่ความจริงเขตนี้มันเป็นเขตไทย เขตละว้าก็คือเขตไทยเขามาตั้งอยู่ในแดนเขมรนครวัดนครธมโนน เขาสร้างอยู่ในเขตโน้นแต่ถ้าว่าอาศัยที่เรานะมีมากกว่าเขา แต่เราไม่ได้รวมตัวกัน เขาก็ถืออำนาจมาตั้งเมืองปั๊บเขาให้ แน่บอกคนที่อยู่ตั้งแต่นี้ถึงนี่ไปต้องอยู่ในบังคับบัญชาของฉัน ในเมื่อพวกเราไทยเรามันไม่ได้รวมตัวกัน เราก็จำยอม อย่างนี้เขาเรียกว่าประเภทจำยอม แต่คนที่จำบังคับกับคนจำยอมต่างคนต่างคนจำตายไปด้วยกันทั้งหมด อย่างนี้ก็ต้องได้บรรเลงก็ได้เพลงมอนถิงทึงถิงทึงถิงทึงปีโหยโหนโยนใจแล้วมันเพราะดีมาก จะได้สะดุดใจว่าความตายมันเข้ามาถึง ความตายมันเดินเข้ามาหาเราทุกลมหายใจเข้าหายใจออก ให้ใจเข้าครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาครั้งหนึ่ง ให้ใจออกครั้งหนึ่งชีวิตเก่าสลายไปครั้งหนึ่ง ให้ใจใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาเกิดมันติดต่อกัน ถ้าลมให้ใจขาดตอนเมื่อไหร่ให้ใจเข้าแล้วไม่ให้ใจออก ให้ใจออกแล้วไม่ให้ใจเข้าก็ตายแน่ นึกภาพถึงความตายโลกรัก หมดละครตัวอย่างก็คือปาจิตตกุมาร และพระชายา บรรดาพวกวรมันทั้งหลายขุนแผนโบคลี่ในที่นี้ ท่านแน่คนสำคัญก็มาเหมือนกัน คนสำคัญก็คือวันทองที่ก็หาว่าเป็นชู้แต่ความจริงไม่ใช่ คุณช้างท่านก็มาโอ้พญา พญาพานุมาตรหัวไม่เหม่งก็มา มาด้วย วันนี้เล่นเรื่องขุนช้างขุนแผนกันดีไหม แสดงละครซะเลยเป็นไงตายแง่แก่แค่ท่านบอกว่าตายแง่แก่ไปหมดแล้ว เวลานี้มีแต่ผีช้างผีแผนแล้วขุนช้างขุนแผนไม่มี วันทองลาวทองโบคลี่ทองบาสีใครใครขุนไกล ขุนไกลขุนใกล้ไม่มี มีแต่ผีหมดเออว่าไงก็ว่าไป เวลาเหลืออีกแปดนาทีเอา พี่ขุน จะบอกลูกบอกหลานว่ายังไง ชี้ไปที่ใครล่ะ ลาวทอง พันวดีศรีโสภาคใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะว่างั้นนะ ว่ายังไงหรือ บอกว่าพูดย่อๆสิลูกจะได้จำได้ แล้วก็บอกฉันมาสิจ๊ะ ให้พูดว่ายังไง ถ้าบอกสอนลูก ว่าลูกทุกคน พ่อเหนื่อยมาก อ้าว ลูกก็เหนื่อยมากอย่าลืมอย่าไปหาแต่พ่อเหนื่อยมากที่ลูกจะเสียกำลังใจ แค่บอกว่าถูก ลูกเหนื่อยมากแต่พ่อเหนื่อยคนเดียวเพื่อลูกต้องเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าลูกหลายคนเหนื่อยเพื่อพ่อคนเดียว อย่าลืมนะว่าพ่อมันยุ่งนะ มันหาเรื่องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา นี่เธอตอบมาเหนื่อยเพื่อลูกใช่ไหมก็บอกว่าใช่ ที่ทำนี้ทำเพื่อลูก แล้วก็ทำเพื่อคนทุกคน ความจริงธรรมะของพระพุทธเจ้าพอกินพอใช้แล้ว ถ้าจะกินจะใช้แต่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เขานี่ก็ต้องหาเผื่อลูก สั่งว่ายังไงอีกชี้ไปที่นาฬิกา เวลาเหลืออีกหกนาที ไว้ขอเตือนว่าเขาแม่ขอสั่ง ว่าทุกคนที่มานี่เป็นลูกทั้งหมด บางชาติอาจจะเป็นลูกคนอื่น แต่ก็ผ่านมาผ่านในฐานะผ่านเธอที่เป็นแม่มาก่อน ก็ขอสั่งลูกทุกคน ว่าธรรมใดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พ่อแนะนำแล้ว ขอลูกทุกคนจงตั้งอารมณ์นั้น รักษาอารมณ์ทรงธรรมนั้นไว้ด้วยดี จงอย่าคิดว่าชีวิตตินทรีย์ของพ่อจะอยู่กับลูกตลอดกาลตลอดสมัย เพราะว่าเวลานี้ร่างกาย มันบุบปับเต็มทีแล้วเกือบจะทนไม่ไหวจะต้องอาศัยกำลังใจเข้าประคับประคองในส่วนหนึ่ง แต่กำลังกายอย่างเดียวมันทรงตัวไม่ไหว ฉะนั้นถ้าลูกทุกคน ยังรักพ่อยังรักแม่ ก็ขอให้ทุกคนรักษาความดีที่มีอยู่แล้ว ให้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม และก็จงสร้างความดีตลอดไป ขึ้นชื่อว่าความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้แล้ว ขอลูกทุกคนจงนำไปประพฤติปฏิบัติ โดยส่วนสุดที่มีความสำคัญนั่นก็คือ อย่าเมากายจนเกินไป นี่เป็นถ้อยคำของแม่ศรีนะ อย่าเมากายอย่าเมาชีวิต จงอย่าคิดว่าร่างกายของใครดี ดูร่างกายของเรานี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม และมีความเสื่อมโทรมเป็นธรรมดาไม่ช้ามันก็พัง อยู่คนเดียวมีความสุข สุขอย่างคนคนเดียวแต่ก็ทุกข์อย่างมีขันธ์ห้า ฉะนั้นขอลูกทุกคน จงตั้งหน้าตั้งตาปลงจิตคิดว่า อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน เมื่อเกิดขึ้นก็เสื่อมไปคือแก่ไปทีละน้อยละน้อยทรุดโทรมไป อุปจิตวานิรุชันติ เมื่อเกิดขึ้นแล้วในที่สุดมันก็ตาย ให้เอาใจนึกถึงภาพของคนตายเพราะเวลานี้คนที่เขาตายมันนอนอยู่ข้างหน้าของเรา สภาพมันเป็นยังไง เตสังวูปสโมสุโข ร่างกายที่เปื่อยเน่าอย่างนี้ถ้าเรางดไม่มีเสียได้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าจะมีกายแก้วคือพระนิพพาน เอาแม่ศรีเธอบอกว่าเธอแนะนำเท่านี้นะ แล้วขอก็หมดท้ายว่าขอลูกทุกคน นึกถึงสภาพนี้ไว้เป็นปกติ อย่ารื่นเริงจนเกินไป และก็จงอย่าทำใจหดหู่เมื่อกฎของกรรมมาถึง เราจะต้องสู้เพื่อหักล้างในการเกิด เราจะไม่เกิดต่อไป ขอให้ทุกคนรักษากำลังใจอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเราจะทรงไว้ซึ่งความดีไม่มีความเลว ตามกำลังของจิต ตอนนี้เวลานี้ทุกคนมีจิตเป็นทิพย์ให้รักษาความเป็นทิพย์ไว้ให้ดียิ่ง ต่อสู้ต่ออุปสรรคทุกอย่าง เราต้องเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณในบุคคลของชาติในคนในชาติเดียวกันและชาติอื่น ไม่ว่าชาติไหนใครทั้งหมดถ้าเขามีคุณกับเราเราจะสนองคุณท่านด้วยความดี อารมณ์ใดที่เป็นอารมณ์ที่ไม่ดี จงตัดอารมณ์นั้นไป รักษากำลังใจไว้เพื่อพระนิพพานโดยเฉพาะ จิตหนคิดผลไว้ว่าไฟร้ายที่จะไหม้ใจคือหนึ่งราคะความรักในระหว่างเพศ โลภะความโลภกอบโกยทรัพย์สินมากเกินไป โทสะอันตรายใหญ่คือความรุ่มร้อนของใจเกิดแต่อำนาจของความโกรธ และจิตใจที่มองไม่เห็นโทษที่เรียกกันว่าโมหะคือความหลงจงอย่ามีในจิตของลูก ถ้าลงท้ายว่าแม่ขอลาก่อน ขอประความปรารถนาดีของแม่จงมีแก่ลูกทุกคนสวัสดีเข้าไปแล้วลูกรัก มองดูเวลาเวลานี้ถึงเวลาสิบห้านาฬิกาพอดี ถ้าอยากคุณคุยกันไปอีกก็ไม่ไม่ไม่จบอะพ่อพูดไม่จบ จบเสียงหมดเสียงเมื่อไรตายเมื่อนั้น ถ้ายังไม่ตายก็มีเรื่องพูดคิดว่าการคุยกันวันนี้นะ คิดว่าลูกของพ่อซึ่งเป็นคนดี คงจะมีประโยชน์กับลูกบ้างไม่มากก็น้อยตามสมควร เอาละเวลาหมดแล้วแล้วก็ลาดิลาแม่สีฮะ ลาท่านขุนช้างหัวไม่เหม่ง <laughs> อย่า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 กำหมัดอย่ากำหมัดยังไง เพราะว่าหัวไม่เหม่งทำท่ากำหมัดเก่งนะ เนี่ยลาโบคลีลาทุกๆคน และขอบคุณท่านผู้ที่ทรงอธิสมานกายที่มากับขบวนใหญ่ของเรา ท่านได้สนองความดีกับพวกเราคือรักษาระมัดระวังภัยอันตรายให้ แต่อย่าลืมว่าเทวดาหรือพรหมทั้งหลายต้องรักษาและได้เพียงแก้กฎของกรรมเท่านั้น ถ้าสิ่งใดที่เป็นเหตุเกินวิสัยที่ก็ไม่สามารถจะควบคุมเราได้เอาละลูกรัก ทุกคนเตรียมตัวขึ้นรถได้แล้ว ก่อนจะไปก็ใช้กำลังใจลาโบคลี่ ถ้าไม่เห็นตัวกันนึกถึงสารเพียงเท่านี้ก็ใช้ได้สวัสดี